ดูสภาพเดี๋ยวป้าก็ไม่ได้กินเลย ดูปากเลย ดูปากป้าเด็ <laughs> เมื่อกี้โดนไปไง คือแบบไม่ได้แกะจะรีวิวพอกินแล้วมันเฮ้ย เฮ้ยมันอร่อยว่ะ ปกติเราก็ไม่ได้กินเค้กเนาะ อ่ะ อร่อยไหมอ่ะ อ่ะ เอ้าทำไมทำอย่างนั้นอ่ะลูก ฮะ กินไปสองคำแล้วนะคำใหญ่เมื่อกี้ เราคงป้อนเขาคำใหญ่ไปอ่ะ เดี๋ยวน่าจะเอาเก็บมาให้แฟนลองชิมดูเนาะ นิ่มดี หมดใกล้หมดอายุมั้ง แต่ว่าไม่ได้หมดอายุอ่ะครับ อืมทำไมไม่เอาอ่ะ เขาสงสัยกินคำใหญ่ไปนะ อืม ครีมนุ่ม นมนัว ไม่ได้กินผมไม่ได้กินเลยฮะ ดูปากผมเลย <laughs> เฮ้ยไปทำกาแฟก่อน ซื้อมาครั้งแรกนะ ถือว่า ถือว่านิ่ม อร่อยดีเป็นแบบนมสด นมสด พยายามจะแกะอีป้ายเหลืองๆเนี่ยมันแกะไม่ออกนะมันน่าจะมีตามเขาซื้อโลตัสเป็นโลตัสเอ็กเพรสมั้ง ลองดูฮะ แกะไม่ออกจริงว่ะ เดี๋ยว เก็บมาให้แฟนลองชิมอีกทีหลัง